ก็เอาเลยทุกคนวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้แล้วก็มาเจอกันในเกม NxB NV เออ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะก็ วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำก็คือ สุ่มตู้อีกแล้ว เออไหนก็สุ่มตู้ มันจะต่างจากเดิมหน่อย อันนี้เป็นตู้ใหม่เข้ามา เออ ก็รีคิดหลายตัวเลย ทำให้แบบเออเป็นเจ็ดดาว ก็เราไม่ได้จะมาสุ่มตู้นี้ ตู้นี้เราสุ่มหลายรอบแล้ว เนี่ย ดูเพชร ดูเพชร แล้วสุ่มทีละห้าร้อยแล้วสุ่ม ตู้นี้แทน เออตัวนี้ เออ เรามีแปดสิบเอ็ดใบ เราก็จะสุ่มแปดสิบใบ ครั้งหนึ่งก็สิบ อืมสิบใบ ไม่คูณอะไรเนี่ย อยากได้ อยากได้การ์ดทอง ก็สุ่มไปเลยรอบแรก ก็สิบรอบแรก เอ๊ะ สิบใบแรก เออสิบรอบแรกยัง แล้วก็ สุ่มแปดสิบใบแหละ สุ่มจนกว่าจะหมดอ่ะ มันจะเหลือเศษหนึ่งใบเก็บไว้ไว้นั่นแหละ เป็นที่ระลึก เฮ้ยใบแรกก็ดีเลยเหรอ โอ้ของเงินก็ดีอยู่ ก็อันนี้เรามีแล้ว ก็ เดี๋ยวขอเร่งเลยแล้วกัน ก็จะเร่งไป เพราะว่า ก็มันค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณ เอ่อ แปดสิบใบนั่นแหละ เนี่ยก็เดิมๆการ์ด ก็ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน ว่ามันก็เยอะ
From all the
เราจะใช้ตัวหลักเป็นอิทาจิ เพราะว่าชอบ skill ที่แบบมันใช้เนตรอะ เออ นั่นแหละ skill อะไรสักอย่าง ชอบ เพราะว่าไม่ใช่ซูนาเดะซูนาเดะเอาใช้โหมดอื่นนี่ไม่ใช่โหมด rank มันไม่มีแบบตีวงกว้างอะไรเงี้ย เออ คือวิ่งผ่านสบายเลย เนี่ยเบิกวันเนี้ยเบิกเนตรอะ เออ นี่คือกะให้ไม่ต้องเดินเลยไหมอ๋อก็คือวิ่งไปเรื่อยเลย แทบไม่ตีอะไรเขาเลย ก็แรงมันก็ง่ายๆเนาะเพิ่งเรียนมา ก็คลิปนี้ก็ถ่ายประมาณวันเมื่อเมื่อวาน อืมคลิปนี้ถ่ายเมื่อวานเพราะแบบเพิ่งตัดวันนี้แล้วก็จะลงวันนี้แหละ เออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยว ไปเล่นให้ดูกันอีกสักตาดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบดูมีอะไรขึ้นมามากกว่านี้ level up ด้วย อืมสุดยอดเลเวลยี่สิบห้าแล้ว rank เกนิน tier สี่ เกนิน tier สี่ ก็ดีอยู่ ปกติก็อยู่แค่เกนินนั่นแหละ ขึ้นมากกว่านี้ไม่เคยได้ เศร้า ก็รอ เออเนาะ อันนี้กี่โมงทุกคน เฮ้ยถามแล้วใครจะตอบวะ เราไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า นี่โหมดนี้ ของโอโรจิ เราจะเล่นเป็นพลังหนึ่งแสน ก็คือเซต อุ้ยมีดีแล้ว ในที่สุดเราก็มีดีสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ละ เราเอาโตะรุ่นเจ็ดออก เพราะเราใช้ตัวโบนัสเนี่ยสี่ตัว ตัวโบนัสของกิจกรรมนี้ตัวโบนัสเป็นสี่ตัวนี้แหละ ก็ใช้ให้มันเยอะๆ เขาให้มาสี่ตัวก็เอาสี่ตัวทั้งทีม ก็ตัวหลัก ตัวหลักใช้เป็นซูนาเดะ ใช่ซูนาเดะ เปลี่ยนตัวแล้ว เพราะว่ามันก็พลังโจมตีแสนหนึ่งอะเนาะ มันก็เล่นยากก็ต้องใช้ซูนาเดะ จะได้คอยเอาไว้ฮิวอะไรงี้ด้วย อืม เอาไว้ฮิว ซึ่งมันก็ถือเป็นตัวที่โหดที่สุดเท่าที่มี เพราะว่าถ้าตัวหลักตายทุกคนก็ตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตัวตัวหลักเป็นอึดหน่อย เออ ให้ตัวสนับสนุนตีแทนอะไรอย่างงี้ โคตรคนดีเลย เห็นอิตาจิใช้เบิกเนตรแล้วอยากใช้บ้าง แต่ใช้ไม่ได้ ไม่ไหวอย่าฝืนนะทุกคน <laughs> หมายถึงผู้ชมอะไม่ไหวอย่าฝืนดู คลิปเราก็ไม่ไม่เคยจะมีสาระอะไรกับเขาเลย โอ้โห ไร้สาระนี่ยืนหนึ่งเลยเนี่ย ใช่ แล้วก็ออกนอกเรื่องยืนหนึ่งเหมือนกัน ไอสิ่งที่ทำอยู่นี่ไม่ค่อยจะดูเลย นี่ก็ เฮ้ยยังเข้าบ้านไหนดิ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เป็นฐานทัพที่โอโรจิอยู่อะ ถ้ำมันอะ นี่ก็จะมีงู เออเข้าบ้านบ้านไหน ฮิวก่อนฮิวก่อน เออนี่มันก็จะฮิวไปนี่แหละ เข้าโอโรจิ เบิร์นติไปทีหนึ่ง ต้องตายแล้วแหละเอาเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ สงสัยไม่โดนมั้ง อันติฟรีเลยมันไม่โดนอะ เออ เจ้าใจปกตินัดเดียวหัวแตกตายไปแล้วนะ เฉาะหัว เออไม่ ต่อยหัวเออ ก็ น่าจะเล่นให้ดูแค่สองตายแหละ เออประมาณนั้นอุ๊ยได้สี่ร้อยด้วย ตอนนี้ได้สามพันกว่า ก็ เอาเลยทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามด้วยนะทุกคน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างลงคลิปนะเพราะว่าเบื่อๆหน่อยเออ